สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ จะเป็นวิธีการใส่ในส่วนของสติกเกอร์ใส่ข้อความในรูปนะครับ ก่อนที่เราจะส่งในส่วนของแชท LINE ให้เพื่อนกันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน LINE ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ให้เข้าไปในส่วนของ LINE กันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของ แอปพลิเคชัน LINE กันแล้วแชท LINE กันแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของเอ่อรูปสัญลักษณ์รูปนะครับ ด้านล่างกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกกันแล้วนะครับ ก็จะมาในส่วนของขั้นตอนถัดมา จะเป็นในส่วนในการเลือกอรูปนะครับ ที่เราจะต้องการเอาไปใส่ส่วนของสติกเกอร์ ใส่ข้อความเพื่อที่จะส่งให้เพื่อนกันนะครับ ก็ผมจะเลือกเป็นรูปรูปนี้กันนะครับ หลังจากที่เราเลือกรูปกันได้แล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดมาก็จะลักษณะของรูปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้สังเกตที่ ทางด้านขวามือกันขวามือกันนะครับ ก็จะมีส่วนของอุปกรณ์ให้เราเลือกใช้กันนะครับ ก็จะมีหลายอย่างกันนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของสติกเกอร์กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกในส่วนของสติกเกอร์กันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีส่วนของสติกเกอร์ตัวให้เราเลือกเอาไปใส่ในรูปกันนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะ ปัดซ้ายปัดไปทางขวาได้นะครับ เพื่อที่จะดูส่วนของสติกเกอร์ที่เราต้องการกันได้นะครับ แต่ว่าผมจะยกตัวอย่างมาสักหนึ่งอันนะครับ หลังจากที่เราเลือกกันแล้วนะครับ ในส่วนของสติกเกอร์นะครับ ก็จะเอามาวางไว้ที่ในส่วนของรูปของเรากันนะครับ ในส่วนของสติกเกอร์ของเราสามารถที่จะ ย่อหรือขยายกันได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะย่อนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนไปไว้ตรงไหนก็ได้ครับในรูป หลังจากนั้นก็ให้คลิกไปที่เสร็จสิ้นกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ในส่วนของ ขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นในส่วนของการใส่ในส่วนของการเขียนข้อความกันนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูด้านขวานะครับ ที่เป็นตัว ที นะครับ ก็ทำการคลิกในส่วนของการ คลิกเพื่อที่จะเขียนข้อความกันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการเขียนข้อความกันนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับก็ให้เราทำการพิมพ์เพื่อที่จะใส่ในส่วนของข้อความที่จะเอาไปไว้ในรูปกันได้เลยนะครับ ก็ผมจะพิมพ์เป็นข้อความข้อความนี้กันนะครับ หลังจากที่ พิมพ์ข้อความ การเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ เสร็จสิ้นนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบน ขวามือกันได้เลยนะครับ ก็ให้ทำการคลิกเสร็จสิ้นกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกเสร็จสิ้นกันแล้วนะครับ เราก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้าองค์ประกอบของรูปของเรากันนะครับ โดยในส่วนของ ทั้งรูปและในส่วนของข้อความนะครับ เราสามารถที่จะย้ายกันย้ายได้นะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ ย้ายและก็ขยายได้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเมื่อตรวจสอบความเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ทำการคลิกส่งกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่งกันแล้วนะครับ ก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้าแชทกันนะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของหน้าแชทกันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็ในส่วนของรูปนะครับ ก็ได้ทำการส่งส่งไปให้เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เมื่อสังเกตในส่วนของรูปก็จะเห็นในส่วนของสติกเกอร์และข้อความ ที่เราได้เพิ่งใส่ไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็ได้ทำการ ใส่ไปในรูปและก็ส่งให้เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการใส่รูปใส่ข้อความนะครับ ในรูปก่อนที่เราจะส่งข้อความให้เพื่อนเอ่อก่อนที่เราจะส่งรูปให้เพื่อนในแชท LINE นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ